สวัสดีครับ สวัสดีช่วงกลางวันของวันพฤหัสที่ 5 สิงหา 64 นะครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการเยียวยานักเรียน 2,000 บาทนะครับ โดยข้อมูลนี้ได้มาจาก Facebook Page สำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 กรมประชาสัมพันธ์นะครับ โฆษกกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้มีการเปิดเผยว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยานักเรียนนะครับ 2,000 บาทนะครับ โดยวิธีการจ่ายนั้นเรามาทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ วันนี้ข้อมูลออกมาเป็นอีกแบบนึงแล้วนะครับว่า การจ่ายนั้นจะจ่ายให้โรงเรียน แล้วโรงเรียนจ่ายให้ นักเรียนหรือผู้ปกครองโดยตรงนะครับคำว่าจ่ายโดยตรงนั้นคือผ่านโรงเรียนก่อนแล้วโรงเรียนค่อยจ่ายให้นักเรียนหรือผู้ปกครองนะครับ และคาดว่านะครับ กำหนดการที่จะมีการจ่ายตอนนี้ข้อมูลณวันที่ 5 สิงหาก็คือว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาทนี้ ในวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวจะมีออกมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่ามีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของรายละเอียดว่าระดับใดบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้มีการใช้คำว่านักเรียนและก็นักศึกษาด้วย ซึ่งจริงๆแล้วตามมติครม.นั้นได้แค่นักเรียนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นนักศึกษาระดับปริญญาจะเป็นการช่วยลดค่าเทอมนะครับ เงินเยียวยานั้นได้เฉพาะระดับนักเรียน แต่วันนี้มีการ ใช้คำพูดที่อาจจะทำให้ยังไม่มีความชัดเจน แต่ว่าให้ยึดตามมติครม.ก่อนนะครับว่าตั้งแต่อนุบาลถึงม.6 หรือเทียบเท่า แต่ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการเยียวยารอบนี้นะครับ อนุบาลถึงม.6 หรือเทียบเท่านั้น ทั้งโรงเรียนรัฐ แล้วก็โรงเรียนเอกชนนะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้กำหนดการความชัดเจนล่าสุดก็คือจ่ายวันที่ 31 สิงหานะครับ แต่ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลง มีการขยับวัน ก็จะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ